ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกนะครับผม ซึ่งศาลนี้นะครับตั้งอยู่ที่พระรามสองนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าใครสนใจอยากจะมาไหว้สักการะขอพรกับเจ้าแม่งูจงอางก็สามารถมาได้ที่พระรามสองนะครับผมอยู่ที่ตรงข้ามซอยสิบสี่ใช่ไหมเข้ามาในซอยข้างๆซอยสิบสี่นะครับผมพระรามสองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆถ้ามาทางนี้มาทางสมุทรสาครหรือเปล่าถ้ามาทางสมุทรสาครก็อยู่ซ้ายมือนะครับผมแต่ถ้ามาทางฝั่งวงเวียนใหญ่นะครับผมก็จะมาแล้วก็
อืม ก็ตรงมาเลยขึ้นสะพานก็ได้
ตรงมาขึ้นสะพานมาแล้วก็อยากอยากขึ้นสะพานนะครับเพื่อนๆนะครับอยากขึ้นสะพานนะครับ เพราะว่า <laughs> ให้ตรงมานะครับผมแล้วก็จะมีที่กลับรถแล้วก็กลับรถมานะครับผมเพื่อนๆแล้วก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับผมซึ่งจะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ
เก้าดอก
ก็นี่นะครับเพื่อนๆก็คนเขาก็จะมาไม่ขาดสายนะครับเพื่อนเพื่อนๆนะครับก็จะมาเรื่อยๆนะครับคนเขาก็จะมาสักการะบูชาเรื่อยๆนะครับผม ก็ นี่นะครับอันนี้ก็เข้ามาถวายนะครับเพื่อนๆ น่าเสียดายนะครับเพื่อนๆนะครับมาวันนี้ไม่เจองูนะครับผม ไม่เจอนะครับไม่เจอเจ้าแม่จงอางนะครับ ไม่มานะครับผมน่าจะกินอิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เขากินอิ่มแล้วก็เลยไม่มานะครับ อันนี้อะไรไม่รู้นะ อันนี้ก็เป็นชุดที่เขาเอามาแก้บนนะเพื่อนๆน่าคิดว่าน่าจะนะครับ ก็จะมีรถมีรองเท้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งของที่เขาเอามาแก้บนนะครับเพื่อนๆ
มามาจำไม่ได้เลยว่าเชียงไข่เชียงชีเชียงเหนือ มันเอาให้แบบนี้แล้ววะ
ได้เบอร์อะไร เบอร์สิบ ฟ้ายี่สิบแปด ก็คนมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะ สวยอันนี้ทำจากใบตองนะครับ ดีไหม
ต้องไปไหว้ลูกก่อน
ก็เพื่อนๆครับพอเข้ามาข้างในนะครับผมจะเห็นแผงไข่นะครับผมนี่เป็นแผงไข่ที่เขาเอามาแก้บนนะครับผมซึ่งนะครับเขามาแล้วเขามาขอพรเขามาสักการะเจ้าแม่งูจงอางได้นะครับผมเขาก็จะเอาไข่มาถวายนะครับเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าไข่แผงไข่เนี่ยเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ นี่นะ นี่นะ นี่เป็นการบ่งบอกว่านี่คือเขามาขอพรกับเจ้าแม่งูจงอางแล้วได้นะครับผมเขาก็เลยเอาไข่นี้มาถวายนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพามาดูงูนะครับเพื่อนๆนะครับเห็นก็บอกว่างูอยู่แถวนี้นะครับ เห็นหลายๆคลิปนะครับผมผมดูหลายๆคลิปนะเห็นงูอยู่แถวนี้นะ อยู่หรือเปล่า นี่ครับเพื่อนๆ แถวนี้นะครับงูเขาก็จะมากินเศษอาหารแถวนี้นะ จะมากินไก่แล้วก็กินไข่นะครับผมเป็นไข่เน่าหรือว่าเป็นเนื้อไก่หรือว่าเนื้อหมูนะครับ โอ้น่าเสียดายนะครับมาไม่เห็นนะครับวันนี้ เห็นเขามาก็เห็นกันจังว่าทำไมเรามาไม่เห็นวะ น่าจะไม่มีบุญนะครับผมไม่เห็น ไม่เห็นนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีแต่งูจงอางนะครับ งูไม่เห็นนะเพื่อนๆนะ ปกตินะผมดูในคลิปนะครับผมผมดูในคลิปหลายๆคลิปนะครับมันก็จะมาแถวนี้นะ เขาก็จะมาแถวๆนี้แต่วันนี้ไม่เห็นนะครับเพื่อนๆ ไม่เห็นนะครับผม ไม่มีนะครับเพื่อนๆนะครับ ศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกนะครับผมพระรามสองนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับข้างบนก็จะมีแต่งูนะครับผมก็คือเจ้าแม่งูจงอางนะครับเพื่อนๆศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกนะครับอันไหน นี่เหรอ อ๋อ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นเจ้าแม่งูจงอางนะครับ ก็หลายๆคนเขาก็มาเซียมซีนะครับผมแล้วก็ขอพรกับเจ้าแม่งูจงอางนะครับผมแล้วก็ ส่วนมากนะครับผมจะประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็พอประสบความสำเร็จแล้วนะครับเขาก็จะเอาไข่เห็นไหมเพื่อนๆเขาก็จะเอาไข่มาถวายแก้บนนะครับนี่เป็นสิ่งที่แบบ แบบว่าเออเป็นเรื่องจริงนะครับผมแล้วเขามาขอพรแล้วเขาก็ได้สมปรารถนานะครับเขาก็เอาไข่มาแก้บนเห็นไหมครับเพื่อนๆมาไข่จำนวนมหาศาลนะครับ มีไข่ด้วย ไปรุ่นเห็นงูไหมไปรุ่น มีไหมงู เสียดายนะเพื่อนๆนะมาไม่เจอนะครับ เสียดายอ่ะ อ๋อนี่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 เจอแล้วนี่เจอแล้ว ใช่เปล่า เคยเห็นไหมมันมาจากไหน อ่ะน้อง มันมาจากทางไหนเคยเห็นไหมตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่เหรอ มันมาจากทางไหนถ้ามันมา มาทางโน้นเหรอ งูอะไรอ่ะส่วนมากงูอะไร ฮะ งูเห่าเหรอ ก็นี่นะครับเพื่อนๆก็น้องเขาก็บอกว่าเคยเห็นนะครับผมเป็นงูเห่านะครับ ผมก็ดูในคลิปแล้วแหละครับผมว่ามีงูเห่างูจงอางนะครับผมเป็นงูเห่าไทยนี่แหละครับผม แล้วก็จะมีงูเหลือมด้วยนะครับก็ผมดูหลายๆคลิปก็จะมีปรากฏ ออกมาให้เห็นนะครับผมแต่น่าเสียดายนะครับที่ผมมาถ่ายวันนี้ ไม่เห็นนะครับเพื่อนๆ ก็นี่ครับเพื่อนๆก็ถ้ามาก็ไม่ยากนะครับผมก็เส้นพระรามสองนะครับผม ก็อยู่พระรามสองอยู่ที่ตรงทางเข้าซอยสิบสี่นะครับ ก็ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับผมเห็นได้จากไข่ที่ว่า ผู้คนเอามาถวายเอามาแก้บนเห็นไหม โอเค